โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับท่านผู้ชมอืม เจอแล้วหอยแคลงยักษ์โอ้โห นอนอารามอยู่เลย นี่อืมท่านผู้ชม มาแล้วโอ้โห หอยแคลงยักษ์ อุปกรณ์นี่นี่ที่ขูดหอยครับ ขูดหอยโอ้โหนี่อย่างนี้เลยครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวมาคอยลุ้นคอยชมกันนะครับนี่แล้วก็ พกมีดพลาด้วยนะครับเดี๋ยวมีดพลานี่ก็ ติดไม้ติดมือไปด้วยนะครับเพราะว่าเอาไว้ตัดกิ่งไม้ตัดรากไม้อ่านะครับ อยู่ในป่าไม่ได้ต้องพร้อมนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวคืนนี้มาขอดูมวยก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ
กับสไตล์รัสเซียครับ อย่างที่เราเห็นกับนักชกรัสเซีย ที่มาชกในวันนี้หลายคนเนี่ยก็จะสไตล์ประมาณ
ขอสวัสดี ท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับก็ตอนนี้ผมขับรถมาจากบ้านนะครับก็นู่นครับบุกคลองบุกทะเล นะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ หาดนกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาหาหอยแคลงยักษ์และก็เจาะหอยครับท่านผู้ชมก็ที่มันนี่ วันนี้พร้อมอุปกรณ์พร้อมเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ อุปกรณ์อะไรพร้อมนะครับเดี๋ยวจะไป ต้ม กาแฟก่อนนะครับเดี๋ยวจะ ล่าหอยกันนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตามกันนะครับไป ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็น้ำก็กำลังจะเดือดนะครับอยู่ตรงนี้ เช้าๆนะครับเดี๋ยวจะไปล่าหอยจุดนู้นนะครับท่านผู้ชมนี่อุปกรณ์พร้อมนะครับมีดพร้อมแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยขนมเดี๋ยวทานด้วยกาแฟครับท่านผู้ชม ปักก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 ักเลยนะครับ ตอนนี้ ทานกาแฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะไป ล่าหอยครับท่านผู้ชมนี่เดี๋ยว ไปที่จุดนู้นเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาคอยลุ้นกันนะครับว่าจะได้หอยแคลงยักษ์บ้างไหมวันนี้นะครับโอเคไป
หมาอะไรเนี่ย
ตรงนี้เนาะ โอ้ โอ้ โอ้ละหนึ่งโอ้ ฮะหนึ่ง โอ้โอ้แกงเลือกโอ้แกงเลือดมาตายออนลาเอาตัว โอ้รอดิโอ้ฮอนอ่านู่นตัวโอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับท่านผู้ชมอืม เจอแล้วหอยแคลงยักษ์โอ้โห นอนอารามอยู่เลย นี่อือท่านผู้ชม หมาแล้วโอ้โห หอยแคลงยักษ์สุดยอดเลยนะครับเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหนู่นเจอเปลือกมันครับเจอเปลือกมันแต่ ตัวก็มีครับท่านผู้ชมอืม โอเคแล้วนะครับโอ้โห มาแล้ววันนี้ เจอหอยแคลงยักษ์แล้วนะครับ โอ้โหนู่นนู่นเปลือกเปลือกเปลือกของมันโอ้โหเปลือกตามที่เปลือกเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้นี่นี่ นี่ก็เปลือกมัน นี่ โอ้โหเปลือก ตัว อือ นี่ครับท่านผู้ชมโอ้โห เปลือกตายนอนตายอยู่เลยนะครับ วันนี้มาล่าหอยแคลงยักษ์ครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่เปลือกกินได้นะครับ โอ้โห นี่มาเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห เจอหอยแคลงยักษ์นะครับโอ้โห ไม่มาเสียนานครับท่านผู้ชม ไม่มาเสียนานมันนอนตายอยู่เต็มหมดเลยนะครับท่านผู้ชม แต่พอดีนะครับพอเจอเพื่อนของมันนะครับท่านผู้ชม สุดยอดเลยนะครับ ได้แล้วนะครับนี่หนึ่งตัวเลยครับ โอเคเรามาลุยกันต่อไป เฮ้ยอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห อีกแล้วครับท่านผู้ชม มาอีกแล้วโอ้โหสองแล้วครับสองแล้วโอ้โหสุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นี่นี่ ล่ออยู่เลยนะครับหอยแคลงยักษ์นะครับวันนี้ ตัวที่สองแล้ว โอ้โห สุดยอดสุดยอดอัลฮัมดุลิลลาห์เลยนะครับท่านผู้ชม เจอ อืม อ่า วันนี้ก็โอเคเลยครับท่านผู้ชมสองแล้ววันนี้ ไม่มาเสียนานครับที่ริมชายหาดคลองต่อนะครับ คลื่นซัดขึ้นมานะครับท่านผู้ชม มันจะล่อปากอยู่เลยนะครับท่านผู้ชม เราไม่ต้องขูดนะครับ วันนี้เราต้องเดินหาหอยแคลงยักษ์เลยนะครับท่านผู้ชม เพราะมันขึ้นมา โอ้ใช่ไหมใช่ไหม โอ้โหไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ วันนี้อุปกรณ์ พร้อมเลยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ ปาดไอ้แหลมครับเพราะว่าขูดไม่ค่อยลงครับเดี๋ยว ตอนวันนี้เนี่ยตอนเย็นๆ จะขูดจะเอาไปรับรับไม่คมนะครับท่านผู้ชม แต่วันนี้เรามาหาหอยแคลงเลือดแคลงยักษ์กันก่อนนะครับเพราะว่าหอยแคลงเลือดแคลงยักษ์มันจะขึ้นนะครับท่านผู้ชม มันจะขึ้น นะครับผม นี้ก็จะ ทีมงานนะครับก็จะมาเจาะหอยด้วยนะครับท่านผู้ชม เจาะหอยแต่ผมจะเดินหา หอยแคลงยักษ์หอยแคลงเลือดก่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะวันนี้รู้สึกว่า ได้มาสองตัวแล้วนะครับ ได้มาสองตัวแล้ว เดินหาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ใช่ไหมใช่ไหม วันนี้ตรงกับน้ำเจ็ดค่ำครับท่านผู้ชม เจ็ดค่ำน้ำจะขึ้นมาช้าครับท่านก็ประมาณ เที่ยงเที่ยงครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้ผมมาเดินอยู่ที่ หาดนกนะครับท่านผู้ชมที่เคยมาล่าหอยยักษ์นะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้มาได้หอยยักษ์ สองตัวครับท่านผู้ชมโอ้โห สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมก็ ไม่มาจะนานครับหอยขึ้นมาตายเยอะมากครับท่านผู้ชม นี่นะครับเจอเยอะโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ไม่ใช่นะครับเปลือก เปลือกของมันนะครับนี่ก็เปลือกของมันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม เปลือกมันขึ้นมาตายเยอะมากครับท่านผู้ชม โอ้โหแล้วตัวมัน ตัวมันล่ะอยู่แถวไหนนะครับท่านผู้ชม โอ้อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมอีกแล้วนี่ นี่อีกแล้วเดี๋ยวลองขุดดู อืม นี่ครับขุด เพื่อเจอโอ้โห นี่หอยแครง อันนี้ โอ้โหมันไม่แหลมนะครับท่านผู้ชมไม่แหลม ขูดยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะไปเอามีดพลา ดีกว่าครับเดี๋ยวไปเอามีดพลา โอ้โอ้ นี่ ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ยักษ์หอยแคลงเลือดนะครับโอ้โหนี่นี่ อืม โอ้ โหหมานเลยครับท่านผู้ชมนี่ สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมโอเคเลยนะครับอืม